ดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทยม่านน้ำดีไซน์และ LikeHeaven นะคะ วันนี้นะคะจะพามาส่งมอบงานนะคะสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านคุณแยมนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ขนาดสระนะคะความกว้างจะอยู่ที่3เมตร50นะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 7 เมตรนะคะ ความลึกนะคะจะอยู่ที่เมตร30นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สระนี้นะคะในสระนะคะ ปูด้วยกระเบื้องคอตโต้ลายหินธรรมชาตินะคะ ส่วนนอกสระนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อนขาวนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ น้ำสีฟ้าสวยๆมากเลยค่ะ จะมีไฟสระนะคะ ทั้งหมด 2 ดวงนะคะ เป็นไฟสระสีขาวนะคะในสระนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะจะมีบันไดนะคะสี่ขั้นนะคะสำหรับเดินลงสระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมโซนสระเด็กนะคะ แบบกั้นขอบนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ นั่งมุมนี้ก็คือปลอดภัยได้เลยนะคะ มาพร้อมระบบเจ็ตสปานะคะ5หัวนวดผ่อนคลายแรงๆนะคะ ฟองแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นสระ skimmer ระบบเกลือนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ LikeHeaven นะคะ เรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ